ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวป่าครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้พิกัดว่าอยู่ที่ไหน รู้สึกว่า ผมจะเลี้ยวเข้าตรงซอย22ครับ แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆ เกือบ 5-6 กิโลครับ จะถึงชายแดนเขมรแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาทำอะไรกัน ผมมาดูน้องเขาวัดที่ครับ สวนมันอยู่กลางป่าเลย ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากครับนี่ มีธารน้ำไหล ตรงนู้นมา ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนมันครับ สุดลูกหูลูกตาเหมือนกัน พิกัดตรงนี้ก็เขาว่าบ้านโคกสูงครับ ตรงนี้บ้านโคกสูง ส่วนฝั่งขนู้นจะเป็นรู้สึกจะเขาโต๊ะ นี่สวนยาง สลับกับสวนมันตลอดครับตรงนี้ สวนยางสลับสวนมันตลอดแนว ฝั่งขนุนก็ว่าบ้านอำปึนครับ เลยไปก็เป็นบ้านรุน เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศกลางป่ากลางดงดิบ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเขตอำเภอพนมดงรักครับ หลายคลิปแล้วที่พาเพื่อนๆไปเที่ยวไปดูหนัง ฟังเพลง ไปสวนเกษตร คลิปนี้เข้าป่าเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ มีแต่สวนยาง วันนี้พาเพื่อนๆไปชมสวนยางกับสวนมันไปพลางๆก่อนครับ เดี๋ยวอีก 2 วันก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเมือง เดี๋ยว2 วันก็จะพาเพื่อนๆเข้าเมืองเลย ไปดูความสนุกของมหกรรมหนังที่สุรินทร์10 จอครับ นี่เป็นบรรยากาศ สวยๆทั้งหมดเลยคนป่า
สวยหมดเลยค่ะ
<laughs> มนุษย์ปรี <laughs> ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมสวนป่าไปก่อน ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปดูไปเที่ยวเมืองอีกทีนึง 2 วันอีกครับ เจอกันที่เมือง มหกรรมภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสุรินทร์ ค่อยเจอกันนะครับ ครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศกลางป่าประมาณนี้ครับ ครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ